แม่ตั๊กเล่าเรื่อง ลืมผัวคนนี้ น้ำรินลาออกจากงานหนีมาอยู่ต่างจังหวัดตามลำพังกับลูกในท้อง แม้คิดถึงคชา สามีเก่าของเธอแค่ไหน คิดถึงเพื่อนที่เป็นน้องสาวของคชาอย่างไร แต่ก็เลือกจะจากมาแบบไม่บอกใครเลย พร้อมกับลูกในท้องของเธอ ที่ไปอัลตราซาวด์มาแล้วเป็นผู้ชาย ลูกของเธอแข็งแรง ท้องนี้ไม่ค่อยแพ้ท้อง เธอชวนแม่มาเปิดร้านขายข้าวแกงที่ภาคใต้ อาหารฝีมือแม่เธอขายดี ลูกค้าติดใจในรสมือ เพราะสะอาดราคาไม่แพงแถมยังให้เยอะด้วย เหนื่อยไหมลูกน้ำริน ไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่ ถ้าเหนื่อยก็ปิดร้านพักผ่อนสักวันนะ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน เราก็เปิดร้านซะทุกวันเลย แม่กลัวรินเหนื่อย รินไหวค่ะแม่ ว่าแต่แม่เถอะค่ะ ไหวไหม แม่น่ะไหว เพราะเมื่อก่อนเราก็ขายข้าวแกงกัน แต่ว่ารินน่ะสิ กำลังท้องกำลังไส้ แม่กลัวว่ารินจะเหนื่อยเกินไป รินไหวค่ะแม่ รินต้องเก็บเงินเพื่อเจ้าตัวเล็ก เออ ลูกในท้องเป็นผู้ชายก็ดี จะได้รู้สึกอุ่นใจ อีกไม่กี่ปีก็โตเป็นหนุ่มดูแลแม่กับยายได้แล้ว นั่นสิคะแม่ บ้านเราก็มีแต่ผู้หญิง ถ้ามีผู้ชายสักคน ก็รู้สึกอุ่นใจอย่างที่แม่ว่า ว่าแต่แกเธอ แน่ใจนะลูกว่าจะทำแบบนี้ แน่สิคะแม่ พี่คชาเขาไม่ได้รักริน รินก็เลยเลือกจะปล่อยเขาไป มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมีใครเจ็บปวดและรู้สึกผิด พวกคชานี่ก็ยังไงนะ ผู้หญิงคนนั้นหลอก ไปมีชู้ไปมีคนอื่นก็ยังยอมไปกลับไปคืนดีกับเขา แม่เราไม่เข้าใจเลย เขาก็คงรักของเขามากนะคะ พี่คชากับแฟนของเขาคบกันมาตั้งหลายปี มันก็คงจะรู้สึกผูกพัน พวกนี้มันสวยแต่รูปจูบไม่หอม ผู้ชายเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงที่เป็นแม่ผีเรือนอย่างรินหรอกค่ะแม่ ว่าเข้าไปนั่นสิ มีผู้ชายที่ไหนไม่ชอบแม่สีเรือนล่ะ แบบนั้นมันเรียกว่าหลงมากกว่า แม่ค้าไข่พะโล้สองถุงแยกข้าวนะ ได้ค่ะ หญิงสาวหันมาบอกแม่แล้วรีบลุกออกไปตักอาหารให้ลูกค้า แม้ว่าบางคืนจะต้องนอนร้องไห้ แต่ก็พยายามบอกตัวเองให้เข้มแข็ง คชายังคงตามหาเมียตัวเอง จนต้องลาออกจากงานเพราะไม่มีเวลาทำงานแล้ว นี่แกถึงกับลาออกเลยเหรอคชา ให้ผมไปเถอะแม่ ผมคิดถึงรินมากจริงๆ คืนให้ผมอยู่ที่นี่ มีหวังผมเป็นบ้าไปก่อนแน่ แกนี่นะ ตอนเขาอยู่ ก็ไม่ทำดีกับเขาไม่เห็นค่า พอเขาไปแล้วถึงรู้ว่ารักเขาอย่างนั้นเหรอ ผมสำนึกผิดแล้วครับแม่ ผมเพิ่งรู้ตัวจริงๆว่าผมรักรินมากแค่ไหน แล้วนี่จะไปตามหาที่ไหน ตามมาหกเจ็ดเดือนแล้วก็ยังไม่เจอ ตอนนี้บอกตามตรงครับแม่ ว่าผมเองก็มืดแปดด้าน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปตามรินที่ไหน ไปแถวที่ทำงานเขาก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาลาออกไปอยู่ซะที่ไหนกัน แย่แล้วแย่แล้ว พี่คชา แย่แล้วพี่ มีอะไรอ่ะคำนาง นางไปที่ทำงานของริน มีคนบอกว่าเห็นรินมีอาการเหมือนคนแพ้ท้อง อะไรนะ รินมีอาการแพ้ท้องค่ะพี่ คลื่นไส้อาเจียน อยากกินแต่ของเปรี้ยว แล้วเพื่อนคนหนึ่งของนางที่ทำงานที่นั่น ก็บอกว่าเห็นยาบำรุงครรภ์ด้วยนะคะ นี่หมายความว่ารินท้องอย่างนั้นเหรอ นางว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ ให้ตายเถอะ เขาท้องแต่เขาก็ยังไปจากพี่ รินเขาก็คงโกรธพี่มากแหละ อยู่ๆ พี่ก็ไปไหนมาไหนกับนางมีนา คนเป็นเมียที่ไหนมันจะมาทนได้ พี่ไม่ได้คิดอะไรกับมีนานะ พี่ก็บอกนางแล้วนี่ ใช่ พี่บอก นางรู้ พี่รู้ แต่ยายรินมันไม่รู้นี่ มันก็ต้องคิดว่าพี่นอกใจมันไหม พี่สาบานนะ ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก พี่จะไม่มีวันทำให้ลินเสียน้ำตา จะไม่มีวันทำให้ลินเสียใจเลยอ่ะ ไม่ต้องมาสาบานกับนาง ไว้ค่อยไปสาบานกับเพื่อนของนางโน่น แกช่วยพี่ตามหาด้วยนะ พี่เองก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหารินที่ไหนดีแล้ว นางก็ช่วยสุดชีวิตแล้วเนี่ย ตอนนี้เจ้านายใกล้จะไล่ออกแล้วมั้ง เดี๋ยวขอลากิจ เดี๋ยวขอลาป่วย เฮ้ย นี่นางก็ไม่รู้จะทำยังไงละ ตามหาทุกที่ทุกจังหวัด เยรินนะเยริน ทำไมใจแข็งแบบนี้ โกรธพี่หนีไปจากพี่ นางพอเข้าใจได้นะ แต่ไปจากนางไปจากทุกๆคนแบบนี้ ทำได้ยังไงอ่ะ ขอบใจมากนาง งั้นพี่ไปก่อนนะ พี่จะไปหาที่ไหนต่อ เหนือไปแล้ว อีสานพี่ก็ไปแล้ว เหลือแต่ใต้ที่พี่ยังไม่ได้ไป งั้นก็โชคดีนะพี่ วันไหนหยุดงานไปได้ นางจะไปช่วย ขอบใจมากนะ พี่ไปละ เดี๋ยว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  แม่ไปด้วยดีกว่าค่ะชา แล้วร้านขายของแม่ล่ะครับ เมียแกท้องหลานแม่ ใครจะมีอารมณ์อยู่ขายของ แม่จะไปช่วยตามหาหลาน ไม่รู้ตกระกำลำบากอยู่ที่ไหน งั้นเราก็ไปกันครับแม่ ไปกัน จ้ะไปกัน ฝากบ้านด้วยนะนาง ค่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วง นางจะดูแลบ้านให้ดีที่สุด สองแม่ลูกขึ้นรถออกไป คำนางได้แต่ยกมือไหว้ เพียงขอให้พี่คชาตามหายายรินพบด้วยเถอะ น้ำรินมีความสุขกับชีวิตใหม่ของเธอที่ไม่ต้องมารอความรักจากใคร เธอไม่ได้ข่าวคราวของคชา ไม่นานหลังจากนั้นหญิงสาวก็คลอดลูก เธอจึงต้องหยุดงาน มีเพียงลูกน้องที่มาทำงานที่ร้านแทน ร้านนี้น่ากินนะคชา ครับแม่ มองดูผิวเผินแล้วก็น่ากิน แต่ก็ต้องดูรสชาติอีกทีนึงว่าอร่อยหรือเปล่า แม่ว่าเข้าร้านนี้แหละ ท่าทางสะอาดกว่าร้านอื่น ครับ ผมตามใจแม่ สองแม่ลูกแวะมากินข้าว และรู้สึกว่ารสชาติอาหารร้านนี้มันคุ้นลิ้นมาก แม่ว่าผัดผักนี่รสชาติมันคุ้นๆนะคชา ผมก็กำลังจะบอกแม่เหมือนกันครับ คุ้นๆ เหมือนเคยกินรสมือนี่ที่ไหน รสชาติเหมือนเคยกินที่ไหนมาก่อนจริงๆนะ มันติดอยู่ในหัวเนี่ยคำตอบแต่มันคิดไม่ออก ผมก็พยายามนึกอยู่ครับแม่ ว่าผมไปกินอาหารรสชาติแบบนี้ที่ไหน งั้นสั่งแกงส้มมาอีก แม่อยากจะรู้ว่าแม่จะคุ้นแกงส้มหรือเปล่า น้องครับ พี่สั่งแกงส้มเพิ่มอีกที่หนึ่งคชาสั่งขึ้น พอได้ชิมรสชาติของแกงส้มก็ตกตะลึง คิดเหมือนแม่ไหมคชา คิดครับแม่ รสชาติเหมือนรสมือรินเลยครับ หรือว่ารินจะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมไปถามเองครับ ขอโทษนะครับน้อง นี่ร้านของน้ำรินหรือเปล่า น้ำรินเหรอคะ ไม่นะคะ ที่นี่ชื่อร้านอิ่มท้องค่ะ พนักงานสาวที่คอยบริการบอกขึ้น แล้วเจ้าของชื่ออะไร เจ้าของชื่อน่านน้ำค่ะ งั้นเหรอ ชื่อน่านน้ำหรอกเหรอ ชายหนุ่มทำหน้าผิดหวัง ลูกน้องของน้ำรินจึงให้ความสนใจกับเขาเพียงเท่านั้น ว่าไงคะชา ใช่ร้านของน้ำรินหรือเปล่า ไม่ใช่ครับแม่ ร้านนี้มีเจ้าของชื่อน่านน้ำครับ เสียดายจัง งั้นลองถามดูสิว่าแม่ครัวชื่ออะไร เผื่อว่ารินจะไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน แต่ว่าทำงานที่นี่ แกไม่ต้องไปหรอก แม่ไปเองดีกว่า แม่เปลี่ยนใจละ ว่าแล้วมาลีก็เดินก้าวฉับๆ เข้ามาภายในร้านใหม่ หนูหนู หนูจ๊ะ ฉันขอถามอะไรหน่อย แม่ครัวที่นี่ชื่ออะไร แม่ครัวที่นี่ชื่อป้าบัวค่ะ ไม่ใช่อีกแล้วสินะ มาลีถอนหายใจ มืดแปดด้าน ขนาดเจอเบาะแส ว่าอาหารรสมือคล้ายกับน้ำรินก็ยังไม่เจอตัว ทั้งคู่ยังคงออกตามหาน้ำรินแต่ก็จนหนทาง หาที่ไหนก็หาไม่เจอ น้ำรินดูแลลูกอย่างดี ตอนบ่าย พี่กุลแม่ของน้ำริน ออกไปดูร้าน ส่วนเธอเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านคนเดียว ขายดีไหมผิงวันนี้อ่ะ ขายดีค่ะคุณ ดีดีดีขายดีก็ดีละ ช่วงนี้ต้องยุ่งหน่อยนะ ฉันเองก็ไม่ได้มาดูแลเต็มที่ต้องไปดูหลาน ช่วยลูกสาวนะ ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ หนูจะดูแลให้อย่างดีเลย เดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้ก็แล้วกันนะ จริงเหรอคะ คุณพี่กุล ขอบพระคุณมากค่ะ พนักงานสาวยิ้มแย้มยกมือไหว้ เดี๋ยวฉันขอไปดูในครัวหน่อยก็แล้วกันนะ เอ๊ะ ใครลืมโทรศัพท์เอาไว้ อุ๊ย น่าจะเป็นของลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้ค่ะ เขามากินข้าวแกงกับลูกชาย ตายจริง แล้วจะโทรหาเขายังไงล่ะเนี่ย โทรตรงเบอร์ที่โทรเข้าออกล่าสุดดีไหมคะ เผื่อว่าเขาโทรหาใคร เราจะได้ฝากบอกว่าเขาลืมโทรศัพท์ที่นี่ เออเออเออดีดี แกจัดการก็แล้วกันนะผิง คชา มาลีล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าและทำตาโต มีอะไรครับแม่ แม่ลืมโทรศัพท์เอาไว้ในร้าน งั้นเราก็รีบไปเอาเถอะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์จะหาย แกรออยู่ในรถนี่แหละ เดี๋ยวแม่เดินไปเอง ไม่ไกลหรอก ครับแม่ เดินดีๆนะครับ จ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ มาลีเดินข้ามถนนเข้ามาที่ร้านขายข้าวแกงอีกครั้ง แล้วตรงลิ่วไปหาพนักงานคนที่ตักอาหารให้เธอ หนูจ้ะหนู หนูเห็นโทรศัพท์ฉันไหมจ๊ะ ฉันลืมเอาไว้ตรงนี้ อยู่นี่ค่ะคุณ พี่กุลที่เข้าครัวไป เดินเข้ามาได้ยินพอดีจึงรีบบอกขึ้น พี่กุลหันหลังไปหยิบโทรศัพท์แล้วเดินเข้ามา คุณนง คุณมาลี พี่กุล เธอจริงๆด้วย รินอยู่ที่ไหน รินท้องใช่ไหม บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่ารินท้องหรือเปล่า ฉันไม่รู้หรอกค่ะคุณมาลี จะไม่รู้ได้ยังไง อย่ามาโกหกฉันนะ เธอเป็นแม่ของน้ำริน จะไม่รู้ได้ยังไงว่าน้ำรินอยู่ไหน ฉันมาเปิดร้านขายข้าวแกงที่นี่ ฉันไม่ได้มากับรินหรอกค่ะ โกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะแม่พิกุล บอกมาตามตรงว่ารินอยู่ไหน แล้วหลานฉันอยู่ในท้องของรินจริงหรือเปล่า สองคนเถียงกันไปหน้าดำหน้าแดง คชาเห็นว่าแม่หายไปนานแล้วจึงออกมาตาม แม่ครับ หาเจอหรือเปล่าโทรศัพท์อ่ะ คุณแม่ ชายหนุ่มอุทานเมื่อได้เจอหน้าแม่ยาย พิกุลกลืนน้ำลาย สุดท้ายเมื่อโดนกดดันหนักๆเข้าจึงยอมบอก ผมจะรีบไปหารินครับแม่ อย่าเลย เธอจะไปห้ามเขาทำไมพิกุล เขาเป็นผัวเมียกันอยากเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันไม่ได้อยากจะห้ามอะไรหรอกนะคะ ถ้าจะไปหาน้ำรินกับลูกอะแต่ยังไงรินก็คงไม่ยอมจะพูดดีด้วย เพราะคชาเองก็ทำกับรินเอาไว้มาก ผมขอโทษนะครับคุณแม่ ผมสาบานว่าผมจะไม่ทำให้รินเสียใจอีก ไม่ต้องมาบอกฉันหรอกจ้ะ ไปพูดกับเจ้าตัวเขาเอง เขาจะให้อภัยหรือเปล่า ก็แล้วแต่เขา ขอบคุณครับแม่ แค่แม่เปิดโอกาสให้ผมได้เจอริน ผมก็ดีใจแล้วครับ ผมจะรีบไปและมาบอกข่าวดี ชายหนุ่มผุนผันไปที่บ้านของน้ำรินที่เช่าเอาไว้ หญิงสาวกำลังเข้าห้องน้ำ กลับออกมาก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านและกำลังไกวเปลลูกเธออยู่ ไว้ แกเป็นใครอ่ะ พี่เอง ริน คุณ อย่าเรียกพี่ด้วยสรรพนามห่างเหินแบบนั้นสิ เรียกพี่คชาอย่างเดิมได้หรือเปล่า คุณมาทำอะไรที่นี่ ก็มาตามรินกลับบ้านไง กลับบ้านกันนะ ริน บ้านของเรา ฉันไม่กลับหรอกค่ะ ที่นั่นไม่ใช่บ้านฉัน ที่นี่ต่างหากที่คือบ้าน โถริน พี่ขอร้องแล้วนะ กลับบ้านของเราเถอะ ครอบครัวของเรารออยู่นะ ระหว่างเรามันจบแล้วค่ะ รินเซ็นใบหย่าให้แล้วนี่ แค่พี่จรดปากกาลงไป เราสองคนก็เป็นอิสระต่อกันแล้ว ใครจะจบก็จบ พี่ไม่ยอมจบ อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ก่อนที่ฉันจะโทรศัพท์แจ้งความ ข้อหาบุกรุกกับคุณ ฟังนะริน พี่ไม่ได้คิดจะกลับไปหามีนาเลย แค่คิดก็ไม่เคย ออดอ้อนออเซาะ นั่งตักซบกันขนาดนั้นเหรอ ไม่มีอะไร พี่แค่วางแผน พี่วางแผนที่จะแก้แค้นเขาเฉยๆนะริน พี่ไม่เคยกลับไปมีอะไรกับเขา ฉันไม่อยากรู้ ไม่ต้องมาเล่า แต่พี่อยากบอก ฉันไม่ได้อยากฟัง อย่าสำคัญตัวเองผิด คุณไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับฉันอีกแล้ว ถ้ารินไม่กลับ พี่ก็จะไม่กลับ กลับไม่กลับก็เป็นเรื่องของคุณ หาที่พักเอาเองก็แล้วกัน ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เพราะฉันไม่มีวันให้ที่พักพิงอะไรคุณอีกแล้วคุณคชา หญิงสาวตวาดออกไปด้วยความโกรธ หลังจากนั้นคชาก็เดินหน้าง้อเมียตัวเอง ไม่ไปทำงานแต่มาขอเช่าตึกไกลๆกับร้านที่เธอขายของ และจะขอมาช่วยขายของด้วยแต่เธอไม่ยอมรับ ร้านเราคนเยอะแล้วแทบจะเดินชนกันตายอยู่แล้ว คุณไม่ต้องมาช่วยหรอก แต่พี่ทำงานให้ฟรีนะ ไม่คิดค่าแรง อยากให้พี่ทำอะไรพี่ทำได้หมด ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ มันไม่ได้ช่วยฉันใจอ่อนหรอก แม่ครับ ชายหนุ่มหันมาหาตัวช่วยและบอกด้วยเสียงออดอ้อน ถ้าร้านนี้มีผู้ชายสักคนมันก็อุ่นใจขึ้นนะครับแม่ มันก็จริงนะ แม่คะ เมื่อก่อนเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ทำไมเราจะต้องให้เขามาช่วยทำนั่นทำนี่ด้วยล่ะคะ ขอโทษที แม่แค่เห็นว่าที่ทำงานของเราร้านขายข้าวแกงของเรา มันมีแต่ผู้หญิงจะยกหม้ออะไรใหญ่ๆ จะยกถังแก๊สเติมแก๊สมันก็ลำบาก นะ พี่ขอร้องล่ะลิน ให้พี่ช่วยนะ พี่อยากช่วยอยู่ดูแลรินกับลูกจริงๆ ตามใจ อยากทำอะไรก็ทำ เหนื่อยแล้วก็กลับไปซะ พี่จะไม่กลับจนกว่ารินจะยอมกลับกับพี่ ชายหนุ่มบอกด้วยเสียงมุ่งมั่น เขามาทำงานช่วยเธอ เพราะไม่อยากให้เธอเหน็ดเหนื่อยมากเกินไป แต่หญิงสาวก็ไม่ยอมใจอ่อน จนวันหนึ่งเขาก็หายหน้าหายตาไป แม่ว่ามันแปลกๆอยู่นะริน แปลกอะไรคะแม่ ก็อยู่ๆ ทำไมพ่อกระชาถึงหายไป มาช่วยงานเราตั้งสองอาทิตย์ มาเช้ากว่าเราที่เป็นเจ้าของร้านซะอีก แต่วันนี้เขาไม่มา เขาก็คงขี้เกียจละมั้งคะ เขาไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกนะ เดี๋ยวก็คงมาเองละค่ะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขาโตขนาดนั้น อยากไปไหนมาไหนก็คงไม่มีใครบังคับเขาได้ หญิงสาวบอกอย่างนั้น แต่ก็รอแล้วรอเล่า จนกระทั่งปิดร้าน เธอก็ยังไม่เจอหน้าเขา แม่ว่ามันจะดูไม่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไร ไปดูหน่อยสิลูก ไม่ค่ะ คนอย่างเขาไม่ตายง่ายๆ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ถ้าแกไม่ไปแม่ไปเอง แม่ รินไปเองก็ได้ หญิงสาวถอนหายใจ แต่ก็ตัดสินใจไปดูด้วยตาตัวเอง เพราะกลัวว่าแม่จะไปแล้วเกิดอันตราย เมื่อไปถึงเธอก็พบว่าคชานอนสมและไข้ขึ้น พี่ดีใจจังที่รินมาเยี่ยมพี่ ขอบคุณมากนะที่เป็นห่วง ฉันไม่ได้ห่วง แต่แม่แค่ให้มาดูว่าตายไปแล้วหรือยัง ถ้าแม่ไม่สั่ง รินจะแวะมาดูพี่หรือเปล่า ไม่ ฉันไม่มาเหยียบที่นี่เด็ดขาด ใจร้ายจังเลยนะ ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม ฉันจะได้กลับ ริน พี่ขอร้องแล้วนะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมเถอะ ไม่ กลับกรุงเทพของคุณไปซะ เราสองคนไม่มีวันกลับไปคบกันได้หรอก พี่ยังไม่รู้เลยนะลิน ว่าลินโกรธพี่เรื่องอะไร ในเมื่อพี่ก็บอกแล้วว่า พี่กับเขาไม่เคยมีอะไรกัน ตั้งแต่ที่เราคบกันแต่งงานกัน พี่ไม่ได้กลับไปมีอะไรกับเขาอีกเลยนะ พี่เคยมีอะไรกับเขา แต่หลังแต่งงานพี่ไม่มีพี่สาบานได้ แล้วที่ไปนัวเนียนั่งตักกันออดอ้อนออซอเขาเรียกว่าอะไร พี่ยอมให้เขาทำแบบนั้นก็แค่ต้องการแก้แค้น ช่างเถอะ จะเหตุผลอะไรก็ช่าง เราสองคนไม่ได้รักกันแล้ว พี่รักริน หัวใจของพี่ตอนนี้ มันรักรินและไม่มีคนอื่นเข้ามาแทรกเลย แต่ฉันไม่ได้รักคุณ หญิงสาวตวาดชายหนุ่มถอนหายใจหนัก คิดหาวิธีง้อเธอไม่ออก จึงจ้างสถานีวิทยุมาบอกรักเธอทุกวันจนหญิงสาวอายที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนแซว เขาทำดีกับเธอทุกอย่าง และทุกคนก็มักจะเปิดโอกาสให้เขากับเธอได้อยู่กันตามลำพัง น้องพีท น้องพีทคะ น้องพีท แม่คะ ไม่มีใครอยู่หรอกริน อะไรกัน แล้วน้องพีทไปไหน พวกเขาอยากให้เราสองคนได้ใกล้ชิดกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันน่ะ แต่ฉันไม่อยาก แต่พี่อยาก รินจ๋า กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันเถอะนะ พี่รู้ตัวแล้วว่ารักรินมาก กับมีนาพี่ก็แค่อยากแก้แค้น อยากให้เขารู้สึกได้ว่าการโดนหลอกมันเป็นยังไง พี่ขอโทษ ที่ไม่ได้บอกรินก่อน หญิงสาวหมุนตัวหนี แต่เดินไปไหนก็มีแต่ข้อความในจดหมายบอกรักเธอ คุณทำบ้าอะไรอ่ะ ถ้าไม่ยอมกลับ คราวนี้พี่จะติดป้ายตลอดทางเดินแล้วนะ บ้าจริง ทำอะไรของคุณเนี่ย พี่ทำไปก็เพราะว่าพี่รักริน หญิงสาวถอนหายใจ แต่เพราะไม่อยากกลับไปเจ็บอีก จึงพยายามที่จะไม่พูดกับเขา แต่คาชาก็ใช้เวลาครึ่งปีในการตามตื้อ เขาสม่ำเสมอช่วยเหลือเธอทุกอย่าง ทุกคนใจอ่อนหมด ลูกของเธอก็ติดเขา สุดท้ายเธอจึงคิดว่า บางทีเธออยากจะลองให้โอกาสเขาสักครั้ง ริน พี่ซื้อกุหลาบมาให้ พอได้ละ ไม่ต้องซื้อมาละมันเปลือง พี่อยากให้นะ รับดอกไม้จากพี่ไปเถอะ เผื่อว่ารินจะใจอ่อนให้พี่บ้าง งั้นก็ไม่ต้องซื้อมาละ แต่รินยังไม่ให้อภัยพี่เลยนี่ พี่จะหยุดซื้อได้ยังไงล่ะ พี่ตั้งใจไว้ว่าจะซื้อมาทุกวันจนกว่าเราจะคืนดีกัน ฉันใจอ่อนแล้ว ริน พูดจริงเหรอ พูดจริงเหรอที่บอกว่าใจอ่อนแล้ว ฉันเหนื่อย ขี้เกียจเถียง ขี้เกียจหนีละ พี่สัญญานะริน ว่าการตัดสินใจของรินครั้งนี้มันจะถูกต้อง พี่จะไม่มีวันทำให้รินเสียใจอีก ชายหนุ่มสวมกอดเธอแน่นๆด้วยความดีใจ เขาสาบานกับตัวเองแล้วว่าจะรักและไม่ทำให้เธอเสียใจไปชั่วชีวิต ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ถ้าใครฟังแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ เพราะตอนนี้เป็นตอนจบนะคะ กลับไปดูตอนแรกในชื่อเรื่องว่า สู้เมียเก่าไม่ไหวค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ